ตามโค้งสุดท้ายพ่อจ่อยเล่านัด
มาโค้งสุดท้ายพ่อจ้อยก็เลยเมื่อคืนนี่พ่อจ้อยฝันแปลกๆ
ค่ะ
อืม
ฝันแปลก
ฝันแปลกๆฝันว่าเห็นช้างช้างสามตัวช้างสามตัวแต่ว่าตัวหนึงเป็นลูก
ฝันติพอใจ
ตัวเป็นลูกกันอยู่ครึ่งพ่ออยู่นี่แม่อยู่นี่ตัวเป็นลูกนี่ลูกน้อยๆออกไปไหม
อยู่กลาง
อยู่กลางช้างช้างสามตัวแล้วมันสิแมนบ่แมนพ่อจ้อยก็ว่าเอ้ามันคือแปลกแท้ว่าซั่นพ่อจ้อยเสียงเลขเสียงเลขตัวสิปล่อยมือนี่ล่ะ
สร้างสามตัวติ
ครับ
อืม
ก็เลยฝันเห็นช้างคือมันเลขเขาแล้วซั่นนี่
ฝันดีโศกใหญ่ตัวน่ะ
ฝันดีโชคไง
ครับ
พ่อจ้อยก็เลย นี่ละเลขพ่อจ้อยสิปล่อยมือนี่นี่สองคู่เด็ด
อืม
เลขเข้าเจ้ามาเลขเข้าเจ้ามาเก้าครับเลขพ่อจ้อยมาสี่กับห้าครับ
เลขมองมันเลขมีที่มาหั่นบ่พ่อจ่อย
ครับผมเลขเขามาเก้าตัวเดียวครับ แล้วพ่อจ้อยก็มาจับใส่สี่เก้าห้าเก้าครับ ก็คือศูนย์เขามาบางหันละ
ครับ
อ่าพ่อจ้อยก็มาจับใส่หกศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นั่นแหละมันตีลังกาขึ้นนั่นแหละ
อืม แต่ตองวดเฮาตัวใดฮะ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
นั่นบ่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ตองวดอันนี้เป็นฝันแม่บ้าน
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
เพราะว่า
เพราะว่าพ่อจ้อยฝันแปลกอีหลีคือมันสิถือเรียอะไรก็บ่จัก
จัดหนักเลยแม่นบ่พ่อจ่อย
งวดนี้ในงวดนี้จัดหนักเลย
เก็บยัดแล้ว
จัดจัดหนักคือว่าจัดหนักนี่คือเฮาไปหาซื้อนี่ คือ คือวังนี่ให้เท่าเอาเบิดเลยจังซี่นะ
ครับ
คือคือสิบ่ได้กลับคืนไปซื้ออีกจังซี่นะจังซี่ล่ะ
โอ้จัดเต็มเลยติพอใจ
เออจัดเต็มเลยให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาจังซี่ล่ะถ้าว่าเต็มก็บ่เอาจังซี่ล่ะฟังเบิ่งคักๆฟังเบิ่งดีๆครับ ให้พิจารณาเบิ่งหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็เป็นคนบอก ผู้ซื้อก็ให้พิจารณาคำว่าพิจารณานี่ให้พิจารณาเบิ่งว่าตัวเลขนี่บ่แม่นว่าเฮาสิไป ว่าพ่อจ้อยบอกไปแล้วว่าไปม่วนเราม่วนเราดิครับบ่คือพ่อจ้อยเด้พ่อจ้อยนี่มีเงิน เงินที่อยู่ถุงพ่อจ้อยนี่มีแต่เงินเลขครับ
อืม
มีแต่เงินเลข
เนื้อมันน้ำมัน
เออเนี่ยมันน้ำมันพ่อจ้อยก็ซื้อได้ครับ เดี๋ยวนี้ผู้ลางคนนั่นซื้อเป็นเบิดเป็นครึ่งแสนแล้วครับ
อืม โตได้ล่ะปุอ่าพ่อจ่อย
ก็สองคู่นี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกเขาเจ้ามีเงินหลายครับ อืมบ่ได้ว่าเขาเจ้า แต่ว่ามันก็อันก็เต็มหั่นล่ะมันก็อันก็เต็ม
อ้อเก้าคือมาหลายแท้น้อสิบ่เป็นหกอีกซะบ่น้อบาดนี่
ก็
สิบ่ปีนบ่ติ
อืม
ก็ยังว่าพ่อจ้อยว่าสร้าง สร้างมันเป็นสร้างน้อยออกไปไหม แล้วแม่มันน่ะมันมายืนเฮี้ยงกันอยู่จั่งซี้สร้าง ลูกมันยืนอยู่ครึ่ง เห็นดิ
สิบ่หาบบ่ค้อนบ่น้อ
ตัวนี้พ่อจ้อยฝันบ่ครับ
อ่าฝันฝันเห็นสร้างสามตัว
โอ้อันสองตัวนี้จังจังเป็น
เลขเลขกันที่ที่มีที่มา
ครับ
เลขมีที่มา
ครับ
อันเก้าหนึ่งเก้านี่เป็นเลขฝัน
ครับผม สร้างน้อย
ฝันเห็นช้างเด้
สร้างน้อยลูกมันนั่นมีตัวหนึ่งอยู่กลาง
อยู่กลาง
อ่า
อันผมตีเขาว่าตีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า
สร้างน้อยมันบ่เป็นอย่างอื่นนะเป็นหนึ่งนะ
ครับ
เนาะ สร้างใหญ่นี่ก็เป็นเก่า
เก้าหนึ่งเก้า
แล้วพ่อจ้อยก็ เขามันสิถือเลขหลายว่าซั่น วันนี้ถึง ฝันแล้วฝันนอนลงไปอีกฝันว่าได้ไปก่อข้าวปุ้นที่เขาบีบไว้แล้วนะ
ครับ
เต็มกระตา ก่อข้าวปุ้นเป็นสายเป็นสายนะ ที่เพิ่นบีบไว้แล้วเฮาไปก่อเอาอย่างเดียว นั่นแหละก็สิว่าสิสิถือเลขหลาย เมื่ออันสิมาตัวนี้ก็ได้ หนึ่งเก้าหนึ่ง
มีสิทธิ์นี่เนาะ
อืมนี่สิเพราะว่าคือว่าคันฝันคันฝันคันมัน
อันนี้คือ
คันมันแจ้งมันขาวจังซี่มันอยากมามันอยากถือจังซี่นะ
ครับ
เลข ก็คือมันกับพิจารณาเบิ่งตัวเจ้าของนำครับผู้ใดสิซื้อก็ได้ พิจารณาเบิ่งหนึ่ง ว่าพ่อจ้อยเว้าออกไปนี่มันเป็นจริงซ้ำใด เลขมีที่มาแน่นอนครับ พ่อจ้อยออกมานี่เลขมีที่มาแน่นอนคือเขามาเก้าครับ เลขพ่อจ้อยนี่สี่กับห้าครับ
อืม
มันก็เลยเป็นสี่เก้าห้าเก้าครับ
ค่ะ
นั่นแหละเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ คือจังมันบ่พลาดคันผู้ใดอยากคันผู้ใดบ่อยากให้มันพลาดนั่นก็ใส่เลขประจำปีเข้าไปครับ เลขประจำปีพ่อจ้อยก็ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า มันก็อยู่ในก็นำกันเบิด คือถือ
อืม
เลขนะ
มื้อนี้ก็มาเอาโค้งสุดท้าย ที่ว่าพ่อจ่อยเลานัด
ผู้ใดก็รอผู้ใดก็รอครับแต่ว่าผู้ใดโทรมาหาพ่อจ้อยก็ค้างครับค้างค้ำเข้ามาค้างนี่ว่ามันค้างอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม
เต็มอันครับ
นี่ล่ะสองหางนี่แม่นบ่
อ่า สองหางนี่เต็มอันเลย
นี่มีที่มา
ผู้ใดก็ค้างเลยผู้ใดโทรมาโอ้ยเป็นเลขตัวไม้นะก็ไข่กัน เป็นเลขตัวไม้นะก็ไข่มันมาเป็นตัวนี้มาสั่น
โอ้เลขเก้านี่สำคัญเด้เลขเก้านี่
แต่ยังวะ
เป็น หกสลับมันสิคือศูนย์หกว่าหันดิพ่อจ่อย
หน่อยคันมันเป็นหัวขึ้นคันมันเป็นหัวขึ้นนะคันมันเป็นบ้าเลขเก้านี่มันจะเป็นหกเก้าเลย
นั่น
อืม
หกเก้าบ่พ่อจ่อย
จะเป็นหกเก้า มันจะเป็นหกเก้าเลย
ถ้าถ้าเลขมัน เป็นบ้าดิ
อันนั้นเป็นบ้า มันสิก็เป็นหรอกพี่
บ่เป็นดอก
อืม เพราะว่ามันบ่มีหกมันก็มีเก้าอะล่ะเฮาก็จับใส่กับซุ่มนี่ล่ะ มันสิเป็นจังไดมันก็ว่าบ่ได้เนาะ แต่ว่าเลขเขานี่มาดีหลิ มาดีมาเก่งพร้อม แต่ว่าคันเลขพ่อจ้อยมานี่คือคือโอเคเลย เลขสองคู่นี่ คือเรียนได้ เฮาก็เรียนตามปัจจัยตามเงินตามหยังเฮาล่ะเฮาจะไปเรียนหลายกันผู้มีน้อยก็เรียนไปตามน้อยซะก่อน เขาบ้านเศร้าขายง่ายดอก
แม่นพ่อจ่อยแม่น
คือพ่อจ้อยนี่คือถามเลยดิ ปั่นลงไฮโลไปดิพ่อจ้อย มี อันทุนเท่าไรอยู่หันมีสิจ่ายเท่าไรอยู่หันรถดิ
ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยบอกจังซี่ คันเขาให้ก็เอาคันเขาบ่ให้เขาบ่เอานี่แหละเอาว่าเต็มแล้วก็ขายบ่ได้ก็ขายบ่ได้ก็คือขายบ่ได้นั่นแหละ ก็คือผู้ใดก็ห้องออกมาเลยว่าเรียกตัวนี้ มันซื้อบ่ได้ มันซื้อบ่ได้เลย เอามันเป็นหยังคือซื้อบ่ได้มันเต็มแต่ที่แรกคือซั่นเต็มแต่เมื่อเลขออกว่าซั่น จากมันสิเต็มย้อนนี่หยัง จักเขาย่านนี่หยังมันมาด้วยสาเหตุใดนี่แหละ มันเลขกันมาเก้าบาดนี่ เลขมาเก้าแล้วเลขก็จ้อยๆมาสี่กับห้าบาทนี่จับใส่กันบาดนี่
ครับ
นี่แหละมันก็เลยเป็นเก้าสี่เก้าห้า คันมันออกมันก็สิคิวพอดอกแต่ว่าพอจ้อยๆเนี่ยมักโตเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก้าสี่ สี่เก้า
ตัวเน้น
อืม เน้นเลย คือวางหันละ
ครับ
คือมันจ้อยๆมักหกศูนย์วางหันละ คันมันบ่ตีกระดกกระเด็กมันก็ก็เต็มเต็ม บอกไว้ก่อน คันมันมานี่คันมันมาสองคู่นี่มันสิมาสี่เก้าเลย มันสิออกตัวเก้านี่แหละมันสิออกสี่เก้านี่เลขอะ
ครับ
มันบออกตัวไม่เลขสัญจรนี่ยังซื้อถือไง
บ่ย่านแมันบ่สัญจรพ่อจ้อย
โอ้ยบ่ย่านบ่ย่านยังถือไง
ล็อกย่านบ่พ่อจ้อย
ล็อกนี่ย่าน ย่านอีหลีคือเขาเตะตัดแข้งตัดขานี่แหละ
อืม เจ้
อืมคันมาหลายๆก็บ่ต้องออกตัวนี้ ติดไป เรียบร้อย
มักตัวใดกว่าพ่อจ้อย
สี่เก้า สองสี่เก้าแม่บ้านแม่บ้านเพิ่นฝันนั่นแหละ
เออแม่น
อืม
ตรงกับ
อ่าสองสี่เก้า
ตรงกับเลขฝัน ตรงกับเลขฝันเลย
สามตัวสองสี่เก้า
อืมคันผู้ซื้อเป็นคันมันออกในสองสี่เก้านั่นก็คันมันออกสองเก้าจังซี่คันผู้ซื้อเป็นก็สิถือคันผู้ซื้อบ่เป็นก็สิไปซื้อแต่สี่เก้าก็บ่ถือ
ค่ะ
จังซี่ล่ะ
ครับ
ก็ซื้อสี่สองสี่เก้านำจังซี่ล่ะคันคันมันเป็นตัวนั้น ก็พอจ้อยก็มักมักอีหลีมักจับจิตจับใจเลขสี่เก้านี่
ของผู้ใดตัวใหญ่ของพ่อสอโอของพ่อ
อ่า
สินแก้ง
เพราะว่าพ่อจ้อยก็มักมักสี่เก้าหลายงวดนี่
เอาให้เราถือเนี่ย กระดาษเจ้าขาว
คือ เอฟ ซี